เปิดห้องแต่วตัวหมื่นล้าน ยายหนิง แบรนด์เนมทั้งชุดกลับใช้ชีวิตในสวน สมเป็นแม่ยายหมื่นล้านยายหนิง เปิดห้องแต่งตัวให้เห็นแบบเต็มๆตู้เสื้อผ้าแน่นมากเยอะไม่แพ้สาวซุปตาชมพู่ อารยา เลยทีเดียวเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวแล้วสำหรับยายหนิงคุณแม่สุดที่รักของชมพู่อารยาที่นอกจากจะช่วยเลี้ยงหลานๆสายฟ้าพายุและน้องเกลแล้วไลฟ์สไตล์ของยายหนิงกับวันว่างคือการได้อยู่กับอาณาจักรสวนกับพืชผักสวนครัวนานาชนิด กับสามีนักธุรกิจหมื่นล้านน็อตวิสรุตรังสีสินพิพัฒน์หลังจากที่ได้วิวาห์และใช้ชีวิตคู่กันมา ตอนนี้ก็ได้มีโซ่ทองคล้องใจ สายฟ้าพายุและน้องเอบิเกลที่กำลังอยู่ในวัยกำลังน่ารักน่าเอ็นดู ล่าสุดแฟนเพจ Facebook The Tong Official สายฟ้าพายุได้แชร์ภาพของยายหนิงน้องสายฟ้า และแม่ชมกำลังนั่งกินข้าวกันอยู่และน้องสายฟ้าเองก็ดูจะ enjoy กับอาหารตรงหน้ามาก โดยโพสต์นี้เพจได้เขียนข้อความว่าพี่สายฟ้าบอกแม่ครับบกอาหารอีสาน แซ่บบหลายเด้อแฮชแท็กครัวยายหนิงท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามาชื่นชมการเลี้ยงดูติดดินมากมาย เป็นความสุขที่แท้จริงของคุณยายหนิงจริงๆ เพราะมีคุณชมพู่เป็นซุปตาเป็นแฟชั่นนิสต้าของเมืองไทยคือชมพู่ อารยา แฟนๆจึงอยากรู้ว่าคุณชมพู่กับคุณแม่นั้น ตู้เสื้อผ้าจะแป๊ะจะแน่นเหมือนของคุณชมพู่หรือไม่ล่าสุด ในรายการครัวยายหนิง อี พี สิบแปด ได้พาไปดูห้องแต่งตัว Walk-in Closet ของยายหนิงแบบเต็มๆ ต้องบอกเยอะไม่แพ้คุณชมพู่เลยทีเดียว ซึ่งยายหนิงได้บอกว่าเสื้อผ้าส่วนใหญ่ ชมพู่จะเป็นคนซื้อให้ส่วนกระเป๋าและรองเท้าจะเลือกซื้อเองเพราะต้องลองเดิน เพื่อให้ใส่สบายมากที่สุดและบางช่วงบางตอนยายหนิงได้เล่าว่าเคยเข้าช็อปกระเป๋าแบรนด์หรูแต่โดนไล่เพราะไม่มีตังค์ซื้อ ซึ่งคุณยายเล่าแบบขำๆอารมณ์ดีหลายคนดูแล้ว ต่างบอกว่าคุณยายทัศนคติดีมากๆเรียกว่าโดนใจแฟนๆเป็นที่สุด